ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของไซโครน ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ อาร์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง มอเตอร์ไซค์ cruiser สไตล์คลาสสิก เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ร้อยหนึ่ง ซีซี บล็อกเดียวกันกับรุ่น อาร์ ซี สี่ศูนย์หนึ่ง และ อาร์ ซี สี่ศูนย์หนึ่ง อี Clutch ที่ผมเพิ่งรายงานข่าวให้ได้ทราบไปก่อนหน้าไม่กี่วัน นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของไซโครน ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทยอย่างจริงจัง โดยในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ไซโครนได้เปิดตัวรุ่น อาร์ อี สาม สปอร์ตคลาสสิก เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี และปีที่แล้วก็เปิดตัวรุ่น อาร์ ที วัน สกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และ อาร์ ที ทู สองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งทั้งสามรุ่นได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยที่ดีพอสมควร มาถึงวันนี้กับการเปิดตัว อาร์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง cruiser สไตล์คลาสสิก เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสีสีให้เลือกก็คือ สีขาว สีเทา สีเขียว และสีดำ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พิเศษในช่วงเปิดตัว หนึ่งร้อย คันแรก รับฟรี Gift Voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ส่งผลให้ราคาของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และยังมีของแถมชุดแต่งเฉพาะรุ่น อาร์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ฟรีค่าจดทะเบียน พรบ ประกันภัยรถหายอีก ห้าพัน บาท และฟรีค่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Cyclone Assistance ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน สอง ปี รวมมูลค่าของแถมทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาท บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าให้จับตามองไซโครนให้ดีๆ ซึ่งไซโครนมีแผนที่จะเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ หกร้อย ซีซี หรือมากกว่าออกมาเพิ่มเติม โดยมีแผนเปิดตัวรถใหม่อย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง รุ่น โดยบริษัทแม่ของไซโครนก็คือ จงเซินกรุ๊ป ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ฉงชิ่ง ประเทศจีน ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มาถึงวันนี้ประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี จงเซินคือหนึ่งใน ห้าร้อย บริษัทอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน และเป็นหนึ่งในร้อยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฉงชิ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ธุรกิจของจงเซินนั้นทุกคนทราบดีครับว่า ผลิตมอเตอร์ไซค์ขาย แต่ละปีแต่ละปีขายไปได้มากกว่า เก้าแสน คัน แต่สิ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คือว่า จงเซินผลิตเครื่องยนต์ ส่งให้แบรนด์ต่างๆทั่วโลก สาม ล้านเครื่องต่อปี แม้แต่เครื่องของเวสป้าหรือเพียจิโอก็ใช้ของจงเซินนี่แหละครับเป็นผู้ผลิตให้ มีการส่งออกรถมอเตอร์ไซค์ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก บอกเลยครับว่าความยิ่งใหญ่ของจงเซินในต่างประเทศนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ และโชคดีที่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศจีนมีปัญหาทางการค้ากับยุโรปและอเมริกา ส่งผลให้จงเซินได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการตั้งโรงงานในเมืองไทย เพื่อใช้ไทยเป็นฐานการส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกแทน ถ้าหากว่าอนาคตเกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้นมา ดังนั้นเรื่องของอะไหล่และบริการหลังการขายจากนี้ไป ไซโครนให้การยืนยันว่ามีความรวดเร็วทันใจ สามารถส่งอะไหล่ได้วันต่อวัน ปัญหาใหญ่ของมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนี่แหละครับ ถ้าหากว่าจงเซินหรือไซโครนสามารถให้บริการได้อย่างน่าประทับใจ ผมก็เชื่อว่าปากต่อปากและคำชื่นชมจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันนี้ไซโครนมีดีลเลอร์ ห้าสิบ แห่ง มีจุดให้บริการ สามร้อย จุดทั่วประเทศไทย ก็ต้องถือว่ามีไม่น้อยนะครับ เพียงแต่ว่าจะอยู่ใกล้บ้านใครหรือเปล่า และจากนี้ไปก็จะมีการขยายการเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการ ทั้งในกทม และต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากการเจาะข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมว่า ปีหน้าเป็นต้นไป ไซโครนจะเดินหน้าบุกตลาดอย่างเข้มข้น รถใหม่ที่เตรียมเอาไว้อีกมากมายหลายรุ่น จ่อคิวเข้ามา และการเปิดตัว อาร์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง ในครั้งนี้ เป็นการสนองตอบกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ cruiser สไตล์คลาสสิก มันโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สี่ร้อยหนึ่ง ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบสี่จุดแปดห้า แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ แปดพัน รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของ Bosch ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน ไฟหน้า แอล อี ดี สี่ ดวง มาพร้อมกับ ดี อาร์ แอล ทรงกลม หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที ทรงกลมเช่นกัน เชื่อมต่อกับ จี พี เอส ได้ ระบบเกียร์ หก สปีด ระบบคลัตช์เป็นของ เอฟ ซี ซี และมี Assist and Slipper Clutch รวมถึงมี Traction Control โช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ส่วนโช้คอัพหลังคู่มี sub tank ดิสเบรกหน้าคู่พร้อม เอ บี เอส สอง Channel ให้ความแน่นในช่วงหน้า ในส่วนของยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางหลัง หนึ่งห้าศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว มาดูกันครับว่าไซโครนจะเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทยต่อไปในปีหน้าอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ